สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้มาตื่นเช้ามาก็หาดูบรรยากาศ และแล้วเดี๋ยวก็กลับมานะคะ มา มามุมนี้ชงชา เดี๋ยวเดี๋ยวสาวดอยขอชงชาก่อน เนาะ เอาตั้งไว้ตรงนี้นะ น้ำเดือดแล้ว ชงชา ชงชา ชงชาแล้วก็กาแฟ ชาตะไคร้ใบเตยหอม แล้วที่สาวดอยต้มก็จะต้มใบหม่อนกับใบเตยสด อันนี้ กาแฟเดี๋ยวจะชงกาแฟดำ ตอนนี้ใส่ขิง แบบบ้านๆ เดี๋ยวตอนนี้ก็แช่น้ำขิง แช่น้ำขิงไว้ก่อน อู้เสื้อตัวนี้เดี๋ยวสงสัยเดี๋ยวคงต้องไปเปลี่ยนเนาะ อึดอัดไม่ไหว นะ ชีวิตประจำวันของสาวดอยนะ หนึ่งเหยือก แล้วก็หนึ่งแก้ว แต่ว่าวันนี้กินข้าวเช้า กินข้าวเช้าเสร็จแล้ว ตอนนี้แช่น้ำขิง เอาน้ำขิงแช่น้ำร้อนไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็ได้มาชงกาแฟนะ กาแฟดำ ใกล้จะหมดละ เดี๋ยวต้องไปซื้อมาใหม่ สาวดอยก็เอาแค่หนึ่งช้อนนะ หนึ่งช้อนพูนๆ เพราะว่ากาแฟของเนสมันขม ไอ้กระปุกนี้ไม่ใช่ของเนสหรอก แต่ว่าไอ้เจ้าไอ้ไอ้กระปุกของยี่ห้อนี้หมดละ เราเอาเนสมาใส่แทน เราอาศัยกระปุกเขา นี่ กาแฟน้ำน้ำร้อนมันน้อยไปหน่อยก็เติมเติม วันนี้เป็นวันสงกรานต์ เดี๋ยวสายๆ เดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยจะทำทอดเห็ดทอดอะไร เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปหาอันนี้ปะ เดี๋ยวพาไปชม บรรยากาศนี่ เนาะ อันนี้จะเป็นอัญชันนะ ปกติสาวดอยก็ สาวดอยก็จะเอา จะเอาอัญชันใส่เข้าไปด้วยเนาะ เนี่ยดอกอัญชันจะชงชา แต่วันนี้ยังยัง เพราะว่ากินบ่อยก็ไม่ดีนะ ส่วนอันนี้เป็นดอกหญ้า ดอกหญ้าอะไรก็ไม่รู้หรอก มันขึ้นเต็มอยู่ เดี๋ยวปล่อยมันแห้งตายของมันคนเดียว อัญชันนะคะ มันจะมีส่วนช่วยในการบำรุงสายตาก็จริงอยู่ แต่ว่า คือด้วยที่ว่าสีของมันเนาะ สีของมันเนี่ย สีมันเข้ม เท่าที่สอดอยทราบข้อมูลมาคือมันจะมีปัญหาถ้าเรากินบ่อยๆเกินไป มันก็จะมีปัญหากับไตของเราอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ลอง search เข้าไปที่ Google ในไอแบบของวิทยาศาสตร์เขาบอกไว้ที่สาวดอยฟังมาคือแบบนั้น ก็เลยจะกินสาวดอยกินอยู่จะจะกินแบบ ไม่บ่อยเนาะ ส่วนวันนี้วันนี้เราก็กินแค่ เอาแค่นี้แหละ อืมเนาะกล้องอาจจะตาลายนิดหนึ่งนะ คลิปนี้ก็ไม่เป็นไร เวลาเวลาถ้าถ้าเราแช่เราก็เนาะเด็ดมาเด็ดมา แล้วก็จะจุ่มจุ่มเอาแต่สี แต่อันนี้ไม่เอานะ อันนี้เด็ดมาให้ดูเฉยๆ เพราะว่าปกติของสาวดอยก็คือสาวดอยจะต้มใบหม่อน ใบหม่อนกับใบเตยสด เพราะว่ามันต้มเอาน้ำแล้วทีนี้ก็มาทรงชง <laughs> ชงชงใส่ชาชาตะไคร้ชาตะไคร้ใบเตยหอมที่สาวดอยทำขึ้นมาเอง แปรรูปขึ้นมาเองเนาะมันเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นแบรนด์ของสาวดอยเอง จากที่ว่าเมื่อก่อนทำขายเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ขายแล้วทำไว้กินเองแล้วก็แจกเพื่อนๆ เดี๋ยว เนี่ย อันนี้ซองเก่าของเมื่อวานซองหนึ่งเพราะว่ามันได้แช่น้ำนิดเดียวเสียดายมันยังสี สีของชาชาหนึ่งซองมันไม่ได้แช่ได้แค่รอบเดียวนะชาหนึ่งซองของสาวดอยสาวดอยมาแช่สองรอบรอบแรกมันจะเข้มอันนี้เพิ่งจะแช่มันก็ส่วนยังสียังไม่ทันออกเข้ม แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้สีมันออกเข้มๆต้องแช่นานๆอย่างน้อยห้านาทีขึ้นไป ห้านาทีสิบนาทีสรุปแล้วก็คือเวลาเราจะกินถ้าเป็นชาตะไคร้ใบเตยของสาวดอยนะ แช่ได้ทั้งวันแล้วก็ถ้าถ้าชงใส่แก้วแบบเนี้ย มันก็แช่ได้หลายรอบนะจนจนกว่าสีของชามันจะจืดจะจางแต่ว่าถ้ากลิ่นมันยังอยู่ก็แช่ต่อไปได้เนาะ ถ้าใส่ถ้าใส่เหยือกแบบนี้สาวดอยแช่สองรอบรอบที่สองมันจะจางลงหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ช่วงนี้กินน้ำร้อนน้ำชากันเยอะๆเนาะฆ่าเชื้อโรค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ